สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เพจออนซอนอุดร อยู่กับไอซ์ธนากรเวชประชุมครับ และในคลิปนี้ไอซ์มีข่าวพยากรณ์อากาศมาฝากคุณผู้ชมนะครับ พยากรณ์อากาศจังหวัดอุดรธานี ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ จะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าว มีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ และมีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นแห่งๆ คิดเป็นร้อยละสิบของพื้นที่ครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ พระอาทิตย์ขึ้นเช้าวันพรุ่งนี้เวลา หกนาฬิกาสิบเอ็ด นาที พระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ด นาทีครับ และเย็นวันนี้นะครับ อาจจะมีฝนตกนะครับ ก็อยากจะเตือนให้คุณผู้ชมนะครับ พกร่มติดตัวออกไปด้วยครับ เพื่อที่เวลาฝนตกคุณผู้ชมจะได้ไม่เปียกนะครับ กลับมาติดตามข่าวสารต่างๆได้ใหม่ในเพจออนซอนอุดร ฮอดอุดร เบิ่งออนซอนอุดรเด้อ สวัสดีครับ